สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ทุกคน สวัสดีตอนเช้าฝั่งเยอรมันนะ วันนี้ก็เป็นวันรวมชาติของเยอรมันเนาะ ก็เป็นวันหยุดของทางเยอรมันค่ะทุกคน วันนี้นะคะออยนี่ อยากมาอวดนะคะครัวซองกระป๋องนะคะ ทุกคน ซึ่งทำกินง่ายมากๆนะคะ ไปหาซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตได้นะที่เยอรมันนะคะ แต่ที่ยุโรปเนี่ยออยคิดว่าน่าจะมีเหมือนที่เยอรมันเลยเนาะ ที่ไทยไม่แน่ใจนะคะ แล้วมันหอมแล้วก็อร่อยมากๆนะ ไม่ต้องมานวดแป้งให้เสียเวลานะคะ ไม่ต้องขับรถไปซื้อที่ร้านขนมปังนะคะ ทุกคนก็เพียงแค่เราซื้อมาเป็นแบบ เป็นกระป๋องนะคะ ทุกคน แล้วเราก็แกะออกมาอบนะ ง่ายมากๆเลยทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวมาชิมกันนะ อืม อืม นี่กับกาแฟค่ะทุกคนเช้านี้ อืม อร่อยมาก นี่ค่ะ อืม วันนี้ฝนตกนะข้างนอกทุกคน อากาศหนาวเหมือนเดิมนะ โอเคค่ะทุกคนไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะคะ ว่าครัวซองกระป๋องเนี่ย มันเป็นหน้าตาแบบไหนประมาณไหนนะทำออกมาแล้วทำไมมันถึงหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วมันก็หอมอร่อยมากๆนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนยากไหมคะไม่ยากเลยเนาะง่ายๆเองนะก็ไปหาซื้อกันดูนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะทุกคนทำง่ายแล้วก็ไม่แพงด้วยนะได้ตั้งหกชิ้นนะหนึ่งกระป๋องหกชิ้นนะออยตอนนี้กินไปสามชิ้นแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะ อันนี้ชิ้นที่สามแล้วนะคะทุกคนมันอร่อยนะนานๆทีกินนะแบบว่า ฟินมากๆเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะวันนี้ออยก็เอามาแบ่งปันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ทางเยอรมันหรือว่าอยู่ทางยุโรปนะก็ลองไปหาซื้อครัวซองกระป๋องกันนะคะทุกคนที่ไทยออยไม่แน่ใจนะว่าจะมีหรือเปล่านะถ้ามีก็ลองไปหามาทำกันดูนะซึ่งมันง่ายมากๆค่ะทุกคนนี่นะ โอเคค่ะวันนี้ออยก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงออยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมาดูกันว่าออยจะเอาอะไรมาอวดเพื่อนๆอีกนะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะคะทุกคนวันนี้ออยต้องขอตัวไปก่อนนะคะขอดื่มกาแฟต่อก่อนนะคะทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย